สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ นี่ฮะ เราจะพามาดูหางซุปเปอร์เกรดนะ ใกล้เสร็จแล้ว เขาต่อหางแล้วนะ ตอนนั้นเพื่อนผมมาได้แค่ถึงนั่น ยังไม่ได้ถึงหางครับ โอ้ นี่เขาต่อมานี่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ชายใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเสี่ยมิม โอ้ สวัสดีครับ โอ้ เสี่ยมิมมาถึงที่เลยครับ อ่ะ โชว์หน้าหน่อย เสี่ยมิม อธิบายให้ฟังหน่อยครับ มันแบบนี้เขาทำแบบนี้มันดีไหม
ทำแบบนี้ดีครับ คือให้หน้าสัมผัสมันเยอะครับ
อ๋อ
หน้าสัมผัสกับไดแท็กอะ
ใช่ไหม ปกตินี่เขาไม่ได้ดัดแบบนี้ใช่ไหม
เขาจะลงอย่างนี้เลยครับพอลงมาปุ๊บ
อ๋อ
ไดแท็กมายืนตรงนี้ปุ๊บมันสัมผัสน้อย
ครับ ครับ
อันนี้มันโค้งสัมผัสเลย
อ๋อ อันนั้นมันตัดเอาเลยเนาะ
เออ อันนี้มันตัดเอาจังซี่
คือมันตัดแล้วก็ตัด ตัด ตัด ตัดใส่ ตัดใส่จังซี่นะ
มันตัดโค้งตรง มันตรงจังซี่เลยนะ มัน ครับ โค้งนี่นะ
อ๋อ
แต่ยามนั้นเขาขึ้นมาปุ๊บ
เออ
มันสุดเนาะ
เออ
สุดไปสัมผัส ไดแท็กมันสัมผัสน้อย
อ๋อ
อันนี้มันโค้งตามเลย มันโค้งตาม
ครับ โอ้ แบบนี้ดีมากเลยนะ ทีนี้บอก
เลยครับ
โอ้ โค้งมาแบบนี้เลย เอา เขาเอาเครื่องดัดเนี่ยว่าดัด
ต้องถามใช่ไง
อ๋อ เขาตัดนี่ด้วยเนาะ ตัดนี่ ตัดนี่ ตัดนี่
ครับ
แล้วค่อยดัดเอา
ครับ
แจ๋ว
ดินด่วนนี่อยู่เข้าครับดินด่วน
นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วนะ พี่น้องเอ้ย จะได้ชมกัน นี่ครับ นู่นครับ ซุปเปอร์เกรด น่าจะยิงทรายเสร็จปุ๊บ เราก็น่าจะยกขึ้นนะ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาดู ไหน เขาเอาเหล็กนี่ใส่เลยบอก เออ เนาะ เฮ็ดได้งามอีหลีวะ งามเลยเนาะ
งามเลยเนาะ
เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้เขาต้องตัด เขาไม่ต้องตัดออกนะ เนาะ
เหล็กมัน
อู้ เหล็กนี่ใหญ่มากเลยนะพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาจะเจาะอันนี้แหละ เป็นไฟท้าย
อ๋อเนาะ สวยเลยครับ
สวยครับ สวย
เป๊ะเลยครับพี่น้อง ดูครับ ดูอ่ะ นี่ครับ อยู่ที่อู่ชายใหญ่ ซิมิมมาตอนไหนครับนี่
ครับ
มาตอนไหนครับ
มาตอนที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อ โอเค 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 ไม่น่าถามครับทุกคน ไม่น่าถามนะ โอ้ นี่ ไอ้ตัวนี้ก็จะดามไว้ก่อน น่าจะดามไว้ก่อน ดาม ดาม ดามไว้ก่อน นี่ตัวนี้เวลาเขาดัดนะพี่น้อง เขาน่าจะตัดตัวนี้ออกนะ ตัด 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 เลาะ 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 เลาะออกครับ เลาะแล้วเขาก็น่าจะดัด ดัดลง ดัดลง ดัดเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะตัดเหล็กนี้ ตัดให้พอดีแล้วก็เชื่อมใส่คืนครับ นี่ครับอู้เป๊ะมากเลยนะพี่น้องเป๊ะมากเป๊ะมากสุดยอดเลย ทำได้สวย ตอนแรกที่ผมมาตอนนั้นทำแค่เอาเหล็กนี้สอดเฉยๆนะเอาเหล็กนี้สอด ทำสอดสอดสอดแต่ตัวเนี้ยมันจะทำสอดเอาเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัดรูตัดรูตัวนี้แล้วก็สอดเหล็กเข้าไปเลย แข็งแรงมากเลยครับทำแบบนี้แข็งแรงมาก สวยครับ นี่นะเวลาเขาต่อตัวนี้เหล็กมันยาวไม่พอ ต่อตัวนี้เขาจะต่อแบบนี้อ่ะดูครับพี่น้อง ลงมากรึบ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  นี่ครับ ต่อแบบนี้นะ ดูวิธีการต่อ การทำ นี่ก็ต่อเหมือนกัน ถ้าเหล็กยาวไม่พอนี่เขาจะต่อแบบนี้ต่อเหมือนกันครับ ต่อเหมือนกันเลย อันนี้กับบอกดำครับ นี่นะ รอเลยครับกระบอกดำตัวนี้ ครับผมพาดูเดินดูรอบๆนี่ นี่ก็จะต่อเท่ากันกับตัวนี้เลย เท่ากันเลย ซิมิม อันนี้เขาเอิ้นเหล็กยังครับนี่ I-beam อ๋อเหล็ก I-beam I-beam ใช่ไหม I-beam I-beam นี่ช่างกำลังต่อกระบะครับ กระบะดำ ยอดเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ดูครับรอยเชื่อมครับเชื่อมหมดเลย นี่นะมาตรฐานมาก ดูนี้ ทางเทรลเลอร์นี่สูงมากครับไม่มีพับเลยนะ เทรลเลอร์ชายใหญ่นี่ไม่มีพับครับ ดูครับพี่น้อง นี่เหมือนกันนะ น่าจะทำเหมือนกัน นี่ครับ ไม่พับเลยนะ ปกติผมจะเห็นแต่เขาพับเอา แต่นี่วางสูงเลยครับ วางสูง เอาลงก็ปึ้งเลย เดี๋ยว ผมมาพามาดู โอ้ อันนี้ไม่มีแบบไฮดรอลิกนะพี่น้องเอ้ย ไม่มีแบบไฮดรอลิก เอาโซ่เกี่ยวเอาเลยครับ โซ่เกี่ยวเอาเลยนะ วางก็ปึ้งเลยนะ นี่ ไม่งั้นก็เอาแมคโครเกี่ยวลงเบาๆ คนน่าจะไหวอยู่มั้ง ไหวไหม นู่นเขาก็ยิงทรายอยู่นู่นครับ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่จะเหล็กนี่เลย เหล็กเยอะ นู่นจะเป็นซีรีส์ 700 พาไปดู พาไปดูซีรีส์ 700 ชายใหญ่ นี่จะเป็น 8 ล้อครับ 8 ล้อ 8 ล้อนะพี่น้อง สวยไหม อู้ ตัวนี้จะเป็น 8 ล้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 8 ล้อ ถังเลสด้วย สุดยอดเลย ถังเลส เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างใน กรึบ ป๊าด นี่ครับ เป็นไง แต่กระจกจะแตกนิดนึง ทางนู้น ไม่เป็นไรหรอก ข้างในนี่สวยมากเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิง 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 ดูเอาครับ นี่จะปรับเบาะ ปรับเบาะ ปึ้ง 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 กดได้ไหมเนี่ย ระบบไฟฟ้า นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ